ก็ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็แม่ควานก็ ก็สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่ควานกับพ่อควานก็ จะพาน้องยาย่านะคะ ไปสายหน่อยเดินออกกำลังกายนะคะ ซึ่งแม่ควานวันนี้ก็ขออนุญาต แม่พังลีน่า แม่พังแตงโม แม่พังจินตลาแล้วนะคะ จะพาน้องยาย่าออกเดินค่ะ เป้าหมายวันนี้ เราจะพาน้องไปไหว้ช้างสามเสียนนะคะ พาน้องอาบน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ พ่อควานฉีดน้ำใส่แล้ว นี่นะคะ น้องบุญชู บุญชู อันนี้อย่าให้พี่ยาย่าอาบน้ำ นู่นนะคะ น้องนำโชค น้องนำโชคก็จะอยากอาบน้ำด้วย น้องทานหญ้าอยู่นะคะ น้องนำโชคทานแล้วก็จะเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวกลืนแต่น้ำนี่นะคะ น้องเคี้ยวเอาแต่น้ำ นี่นะคะ ที่ของน้อง ซึ่งประแฉะมากเลย แม่ควานก็ยังไม่มีคะแนนที่จะสั่ง เป็นทรายมาให้น้อง นี่นะคะ การกินการอยู่ของน้อง กินแล้วก็จะคายออกนะคะ โชคครับ ดีครับหน่อย ดีครับ แม่แม่ เอฟ ซี หน่อยลูก นี่นะคะ น้องนำโชคของเรา มีแม่พังลีน่า ทานหญ้าอยู่นะคะ แล้วก็ แม่พังแตงโม แม่พังแตงโมนี่นะคะ สับปะรดของเรา ซึ่งเดือนหนึ่งแม่ควานก็ต้องสั่งมา สองครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งก็สี่พันคะแนน เดือนหนึ่งก็สองครั้ง ช้างหกเชือกนะคะ ต้อง ต้องกินเยอะ กินต้นสับปะรด กินต้นหญ้า นี่นะคะ น้องแตงโม เดี๋ยวจะพาไปดูยายพี่ยาย่าอาบน้ำ แม่พังจินตลา โอ้ย น้องนำโชคก็อยากจะอาบน้ำด้วย ไปไม่ได้นะหนู วันนี้ให้พี่ยาย่า อันนี้แม่จะพาพี่ยาย่าไป นะคะ น้องญาญ่าก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ควานกับพ่อควานจะพาเดิน ออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ตอนบ่ายๆก็จะให้น้องทานผลไม้หวานๆ จากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ ทางใหม่ช่องใหม่นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องพังจินลา แฟมิลี่นะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ มุก เนี่ยจะปัวจอดจีเนื้อมุก มุกแวนปลายต้นไม้เนี่ยจะปัวลบเนื้อ นี่นะคะ น้องเดินเที่ยว ไปกับพ่อควาน น้องญาญ่าเดินกินหญ้าไปด้วย น่ารักมากเลย ไม่ดื้อกับพ่อควาน ไม่ซนกับพ่อควานนะคะ อ้อมอกพ่อแม่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม กลับมาอยู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิม น้องญาญ่า